สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสนิตูหลงเด้ง เป็นเจ้าหน้าที่รพสตมะระโบออกค่ะ วันนี้เป็นนจพพาทัวร์รพสตมะระโบออกค่ะ เชิญพบกับผู้พิการของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nareeyah Cheteh ได้รับการจ้างงานที่รพสตมะรือโบออก ได้รับตำแหน่งเป็นพนักงานบริการทั่วไปค่ะ
มารับชมรพสตของเราได้เลยค่ะ มาชมการทำงานของผู้พิการในแต่ละวันของเราค่ะ ในแต่ละวันผู้พิการของเราก็จะมีการเช็คอุณหภูมิของตู้เย็นนะคะ และจะจัดเรียงแฟ้มในตู้ของเจ้าหน้าที่พยาบาลของเราค่ะ มีการเรียบเรียงโฟลเดอร์ของแต่ละวันก็จะมีคนไข้ มาใช้บริการทุกวันแล้วก็จะมีการเรียงโฟลเดอร์และจัดเก็บโฟลเดอร์ให้เป็นที่เป็นทางค่ะ และนี่คือห้องยาผู้พิการก็จะมีการเช็คยาสต็อกยา วันหมดอายุ จะได้จัดเรียงให้ดี จัดเก็บให้ดี หรือว่าเช็คยาที่ขาด อะไรแบบนี้ค่ะ เป้าหมายของรพสตที่อยากส่งเสริมให้ผู้พิการของเราได้ออกนอกสถานที่ เช่น จัดส่งเอกสารไปยังสสอ อบต.บ้าง จะให้ช่วยในการเข้าสังคมให้กับผู้พิการให้ได้มากขึ้น นอกเหนือจากการลงพื้นที่ดูแลให้กำลังใจแก่ผู้พิการ ผู้สูงอายุและผู้ติดเตียงติดบ้านค่ะ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของรพสตมะรือโบต่อไปค่ะ
มีความประทับใจในที่ได้รับการจ้างงาน ได้เห็นคุณภาพชีวิตของครอบครัวตัวเอง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ การออมเราก็ได้มีการออม มีการออมทอง มีการออมทอง แล้วก็ออมเงินเดือนละ500 บาท และได้มีอาชีพเสริม เราได้ทำอาชีพเสริมคือมีการกรีดยาง แล้วก็เก็บปาล์ม รับจ้างกรีดยาง แล้วก็รับจ้างเก็บปาล์มค่ะ โครงการโมเดลวันละ10 บาท เราก็ได้ร่วมโครงการ ปีนี้จ่ายไปแล้ว 6 เดือนค่ะ โอนไปแล้วด้วย แล้วก็อยากแนะนำผู้พิการท่านอื่นๆที่ได้รับการจ้างงานให้ร่วมโครงการหลายๆคนจะได้รับการจ้างงานอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
การจ้างงานของผู้พิการมีประโยชน์ต่อหน่วยงานของเรามากค่ะ ช่วยแบ่งเบางานของเจ้าหน้าที่ ผู้พิการมีความสามารถเทียบกับคนปกติได้เลยค่ะ ช่วยงานได้ที่รพสต.เกือบได้ทุกอย่างได้ดีมากเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทางบริษัท DKSH Small Landfill Marketing ประเทศไทยจำกัด ที่ได้สนับสนุนให้ได้มีการจ้างงานผู้พิการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ